เน่ๆทุกคนกำลังตามหาร้านเติมเกมที่ถูกปลอดภัยและบริการดีเยี่ยมอยู่ใช่ไหม งั้นต้องที่นี่เลย CookieLand Shop ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยหายห่วงไร้ refund เติมสนุก ไม่สะดุด ต้องที่ CookieLand Shop
เอลสตีเพื่อนชาวกิลอนเบทุกคนวันนี้นะก็พบกับ Breakout Easy Build ตัวของคฤหาสน์แมงมุมกัน ก็สำหรับใน Breakout นี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ารอบก่อนๆหลายครั้งที่ผมทำไปเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็น build ที่เหมือนจะดัดแปลงมาจาก Top Serve เป็นหลักถูกไหมล่ะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยด้วยความที่ build Top Serve ต้องบอกเลยว่าเล่นค่อนข้างยากนะ ดังนั้นรอบนี้ก็จะกลับมาเป็นสู่ Easy Build แบบปกติกันอีกครั้งหนึ่งก็สำหรับในการปรับปรุง Breakout อย่างที่บอกไปว่ามันมีเรื่องของการรี episode ที่เร็วขึ้น ก็ตัวไอ episode ก่อน Paradise ขนมหวานเพิ่งมาได้แป๊บเดียวถูกไหมก็โดนรีทิ้งไปแล้วนะ ซึ่งต่อจากนี้เนี่ย episode ของ Breakout ก็จะรีทุก 2 สัปดาห์เป็นต้นไป ก็สำหรับ Breakout นี้เนี่ยได้รับผลกระทบจากการปรับเหมือนกัน เพราะว่าเขามีเรื่องของการปรับเรื่องของกฎเกณฑ์การให้คะแนนถูกไหมล่ะ การปรับกฎเกณฑ์การให้คะแนนใหม่เนี่ย เนื่องจากตอนนี้เนี่ยการเพิ่มคะแนนจะเหลือแค่การให้คะแนนที่ผลัดสุดท้ายผลัดเดียวแล้วเป็นการเพิ่มคะแนนคูณ2จะไม่ได้มีบง buff อะไรเพิ่มละ ดังนั้นผลัด 1 กับผลัด 2 หรือก็คือผลัดอื่นๆ ก่อนจะถึงผลัดสุดท้ายเนี่ยคะแนนมันก็จะ drop ลงถ้าเทียบกับเมื่อก่อนนั่นเองทำให้เพดานแต้มเนี่ยก็จะ drop ลงตามไปด้วย แต่ในเรื่องของจังหวะเรื่องเซตอะไรงี้ก็จะยังคล้ายๆเดิมนะสำหรับในผลัดแรกผลัดนี้เนี่ย Coffee Candy ก็ยังจะเป็นตัวที่เรียกได้ว่าน่าจะจังหวะดีสุดเหมือนเดิม แล้วก็เรื่องจังหวะการเล่นอะไรเงี้ยก็พอโอเค ถามว่ามีตัวแทนได้ไหม มันก็มีตัวที่จังหวะเดียวกัน แต่ว่าเรื่องของจังหวะอะไรเงี้ยมันก็จะต่างกันนิดนึง เรื่องแต้มความพอดีอะไรเงี้ยมันก็จะไม่เท่ากับตัวของ Coffee Candy ก็ทำให้ Coffee เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวที่ผมมองว่ายังค่อนข้างครองจังหวะนี้อยู่นะสำหรับในการเล่น Breakout ในตอนนี้ โอเค ก็สำหรับผลัดแรก Coffee Candy เนี่ยก็ใช้เป็นพวกทำแต้มล้วนได้เลยนะ แต้มเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่ามันจะ drop ลงเพราะว่าเราจะขาดเรื่องของกติกาการเพิ่มคะแนนเหรียญไป ตอนนี้เนี่ยคะแนนของเหรียญในด่านที่เราเก็บได้มันก็จะเป็นคะแนน pure ๆแบบเท่าเดิมละ ดังนั้นเรื่องการ boost แต้มอะไรเงี้ยมันก็จะมองว่าสำคัญน้อยลงอ่ะก็จะทำให้เล่นง่ายขึ้นนิดนึงมั้งอ่ะก็มีส่วนเพราะว่าเราก็สามารถที่จะพลาดตัวของเหรียญได้แบบดีมากขึ้น ก็คือคะแนนมันห่างน้อยลงนั่นแหละอ่ะแต่อันนี้ก็มองเป็นทั้งข้อดีข้อเสียนะ มันก็จะทำให้เรื่องของแต้มมันก็จะ drop ลงตามไปด้วยนั่นเอง โอเค ก็เดี๋ยว Coffee เนี่ยเดี๋ยวใช้ skill ได้อีกทีหนึ่งพอดีนะ เพราะว่าน้องอ่ะจังหวะการใช้ skill สุดท้ายมันค่อนข้างที่จะเป๊ะอยู่แล้ว ก็จะมีพวกตัวจังหวะเดียวกันเลย ก็จะมีพวกอกชุนกับกระเทียมดำที่พอแทนได้ แต่ 2 ตัวนั้นก็จะระยะไกลกว่า หรือมีตัวที่แบบใกล้ๆกันหน่อยก็เป็นพวกก๋วยเตี๋ยวไหมก๋วยเตี๋ยว น้องครีมสตรอเบอรี่น้องมาเบิลอะไรพวกนี้ น้องมิ้นเวเฟอร์อ่ะก็พอได้ แต่ว่าตัวพวกนั้นก็จะเลือดเหลือกว่านิดนึงนะแต่ก็พอเล่นได้เหมือนกันโอเค ผมขอเก็บไอเยลลี่อันสุดท้ายหน่อยก็จะจบที่ 395 ล้าน โอเค เราไปต่อกันที่ผลัดถัดไปกันนะครับ มาเรามาต่อกันที่ผลัดที่ 2 กันก็จะเป็นผลัดของน้องอาบาเนโรนั่นเอง จะสังเกตเห็นได้ว่าผมยังใช้เป็นอาบาเนโรเหมือนเดิมนะทั้งที่ความจริงเนี่ยเขามีการเปลี่ยนผลัดนี้ไปแล้วก็คือจะใช้เป็นตัวนักบินแทน แต่นักบินเนี่ยก็เหมือนกับกรณีเดียวกันกับเบรกเมืองแห่งผู้พิเศษเลยคือมันต้องยื้อ <laughs> ตัวอาบาเนโรเนี่ยยังเหมือนเดิมคือน้องจังหวะท้ายมันไม่ได้จำเป็นต้องยื้ออะไรมาก เพราะว่าสัตว์เลี้ยงอ่ะมันให้เลือดปิดท้ายได้พอดีเป๊ะ มันก็สามารถที่จะใช้ skill ท้ายได้ทัน โดยที่ไม่ได้มีปัญหาว่า จะต้องโดดยื้ออะไรเงี้ยมันไม่มีเหมือนตัวของนักบิน ถามว่ามีตัวที่พอเล่นแทนได้ไหมแบบไม่เล่นยากเท่านักบิน ก็มองว่าเป็นนักสืบไหมนักสืบวอลนัทก็พอเล่นได้ หรือพวกตัวที่จังหวะแบบใกล้ๆเคียงกันหน่อยที่ผมพอนึกออกก็มีพุดดิ้งพุดดิ้งก็ได้เหมือนกันพุดดิ้งก็เพิ่ง buff มาไม่นานนะก็พอแดนได้เหมือนกันแต่ว่าผมลองเล่นพุดดิ้งไปแล้วปรากฏว่าแต้มมันก็ไม่ได้ต่างกับอาบาเนโรขนาดนั้น แล้วก็พุดดิ้งเนี่ยมันมีปัญหานิดนึงคือถ้าเล่นในจังหวะนี้เนี่ยพุดดิ้งมันจะติดตรงที่จังหวะสุดท้ายเนี่ยสัตว์เลี้ยงมันจะเก็บแม่เหล็กพอดีแล้วมันให้เลือดสุดท้ายไม่ทัน มันก็จะทำให้ใช้ skill ไม่ทันก็คือต้องหลบแม่เหล็ก มันก็เลยทำให้ผมมองว่าโอเคงั้นเปลี่ยนมาเล่นอาบาเนโรแทนก็คือมันจะเล่นง่ายกว่า แต่ถ้าในกรณีที่อาจจะเปลี่ยนจังหวะผลัดแรกเป็นตัวที่วิ่งไกลขึ้น หรือวิ่งสั้นลงอะไรเงี้ยที่ทำระยะได้ไม่เท่า คอฟฟี่แคนดี้ เนี่ยก็อาจจะใช้ผลัด2เป็นพุดดิ้งก็ได้นะก็ทำแต้มได้โอเคเหมือนกัน ก็เป็นทางเลือกไปนะ หรือถ้าใครจะเล่นตาม top ก็อย่างที่บอกก็จะเป็นตัวของนักบิน แต่นักบินก็จะต้องยื้อ skill สุดท้ายนิดนึงไอโดดเก็บไอตัวของน้ำมันอันสุดท้ายนั่นเอง โอเคเอาจริงๆช่วงนี้นี่นักบินก็มีปัญหากับหลายเบรกเหมือนกันนะหลายเบรกหลายเซตก็ใช้นักบินแล้วก็ชอบมีปัญหาเรื่องยื้อท้ายกัน ก็ถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องยื้อแล้วแบบอยากเล่นนักบินอะไรเงี้ยใช้ถั่วช่วยก็ได้นะช่วยถั่วชุบช่วย หรือใช้แผนที่แต่แผนที่น่าจะไม่ทันปะต้องเป็นถั่วชุบนะ หรือไม่ก็ใช้เป็นไข่ชุบไปเลยแต่ว่าไข่ชุบก็น่าจะเปลืองไปผมว่าถั่วชุบอะกำลังโอเคละ โอเคก็น้องอาบาเนโรเนี่ยจังหวะการเล่นก็จะเหมือนกับที่ผ่านๆมาเลยเซตหน้าตาก็จะคล้ายๆเดิมนะผมก็ไม่ได้ปรับอะไรเยอะเพราะว่าอย่างที่บอกอาบาเนโรเนี่ยคือเรื่องแต้มแน่นอนนักบินมันดีกว่าอยู่แล้วแต่ที่เราใช้อาบาเนโรเพราะว่าเราเน้นเล่นง่ายไว้ก่อนนั่นเองนะแต่ถ้าใครอยากได้แต้มเยอะก็อย่างที่บอกก็ลองไปปรับกันดูคือเบรกเหรียญเนี่ยด้วยความที่ผลัดมันน้อยนะมันมีแค่ 3-5 ผลัดดังนั้นเรื่องการปรับเปลี่ยนเนี่ยมันก็จะปรับได้ค่อนข้างจะเรียกว่าอิสระกว่านิดนึงนิดนึงนิดนึงคือถ้าเป็นตัวจังหวะเดียวกันมันก็พอมีตัวแทนได้หลายตัวไงมันไม่ต้องไปคิดว่าต้องเผื่อตัวนี้ไปไว้ในผลัดอื่นด้วยอะไรเงี้ยที่เป็นจังหวะเดียวกันมันไม่ต้องคิดอะไรขนาดนั้นเพราะว่ามันใช้จำนวนผลัดที่ค่อนข้างน้อยกว่าพอสมควรก็เป็นข้อดีของเบรกเหรียญนะก็จะจัดเซตง่ายกว่าโอเคก็เดี๋ยวน้องอาบาเนโรอย่างที่บอกมันจะใช้ skill ได้อีกทีหนึ่งนะสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะให้เลือดได้อีกประมาณน่าจะครั้งหนึ่งพอดีมั้งซึ่งมันพอที่จะทำให้คุกกี้เนี่ยใช้ skill ท้ายทันได้ ก็เดี๋ยวตรงข้างหน้าเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเล่นเป็นพุดดิ้งเนี่ยมันจะมีแม่เหล็กอยู่ซึ่งไอกองแม่เหล็กตรงนั้นแหละมันจะทำให้ตัวของน้องไอ้พุดดิ้งอ่ะมันเก็บไอ้ potion จากสัตว์เลี้ยงไม่ทันเนี่ยไอ้แม่เหล็กอันนี้แหละไอ้ตรงเนี้ยถ้าเป็นปกติถ้าเล่นเป็นพุดดิ้งอ่ะผมลองมาก่อนหน้านี้ก็เลยเปลี่ยนมาเล่นกลับมาเล่นอาบาเนโรแทนก็ตอนแรกอยากเปลี่ยนแหละแต่ว่าอาบาเนโรมันก็ยังแบบตอบโจทย์ตรงจุดนี้อยู่ไงโอเคก็จบที่460ล้านสำหรับผลัดนี้เราไปปิดกันที่ผลัดสุดท้ายกันดีกว่าเนาะ มาแล้วมาปิดกันด้วยผลัดที่ 3 กันก็จะเป็นตัวของน้องวิปปิ้งครีมนั่นเองวิปปิ้งครีมเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นตัวที่เพิ่ง buff มาใหม่สดๆร้อนๆใน patch นี้เลยนะ ก็หยิบมาใช้ในการเล่น Breakout ซะเลยอย่างที่ผมเคยพูดไปว่าวิปปิ้งครีมเป็นหนึ่งในตัวที่ต้องบอกเลยว่า buff มาเนี่ยเป็นตัวที่น่าสนใจในการหยิบมาเล่น Breakout มาก เพราะว่าสัตว์เลี้ยงของน้องเจ้าครีมกุหลาบช่วยชุบชีวิตสูงถึง 109 หน่วยทำให้จังหวะในการเล่นของน้องเนี่ยมันค่อนข้างเอามาเหมาะเล่น Breakout เพราะว่าพวกสัตว์เลี้ยงพวกนี้มันจะเน้นเททุกอย่าง all in one ไปให้ผลัดใดผลัดหนึ่งผลัดเดียว ซึ่ง Breakout เนี่ยมันวิ่งเป็นผลัดต่อผลัดอยู่แล้ว ดังนั้นมันเลยเหมาะมากที่จะหยิบตัวของตัวที่มีสัตว์เลี้ยงชุบชีวิตมาใช้ อย่าง Sugar Glass ก็เป็นหนึ่งในตัวที่ยอดนิยมในช่วงก่อนหน้านี้ ซึ่งจริงๆตอนนี้ก็ยังยอดนิยมอยู่นะ ถ้าเป็นในการเล่น Breakout ส่วนวิปปิ้งครีมน้องใหม่มาแรงเนี่ย ตอนนี้ชิงถ้วยก็เด่นในผลัด 2 ถูกไหมล่ะ ส่วนในฐานะผลัดแรกเนี่ยก็อาจจะไม่เท่าไหร่ แต่ตัว Breakout เนี่ยผมบอกเลยนะ ค่อนข้างดีมากๆเหมือนกัน เท่าที่ผมเห็นเนี่ยตอนนี้ในการเล่นเบรกไอตัวโยเกิร์ตก้าล่าสุดก็มีตัวของน้องไอวิปปิ้งครีมเป็นหนึ่งในตัวหลักตัว main เหมือนกัน ดังนั้นถ้าใครจะปั้นตัวมาลิงเล่น Breakout สักตัวหนึ่งเนี่ยผมว่ามันก็เป็นหนึ่งในตัวที่ค่อนข้างน่าสนใจนะ โอเค ก็ขอพูดถึงเรื่องสมบัติหน่อย ก็ในกรณีนี้เนี่ยผมใช้เป็นไข่ชุบนะ จริงๆเซตนี้เนี่ยใช้เป็นถั่วชุบก็ได้แล้วแต้มจะเยอะกว่า ก็ถ้าถั่วชุบถ้าเล่นแบบ perfect เนี่ยมันจะแต้มเยอะกว่าไข่ชุบประมาณ 20 กว่าล้านนะ แต่อันนี้ในกรณีนี้ผมจะเน้นเล่นง่ายก็เลยใช้เป็นไข่ชุบ ก็ถั่วชุบเนี่ยถ้าใครไม่แน่ใจผมแนะนำว่าให้เปลี่ยนวงเวทเป็นสมบัติเสกเยลลี่เพิ่มนะ เช่นจรวดขวดน้ำป๊อปอะไรเงี้ย มันจะช่วยเสกเยลลี่ให้ตัวของถั่วชุบอะให้ stack ได้เยอะพอที่จะไม่ต้องโดดยื้อเยอะมาก ก็แต่ว่าสุดท้ายมันก็ต้องโดดยื้ออยู่ดีแหละ ดังนั้นก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำไมผมถึงไม่ได้ใช้เป็นตัวของ ถั่วชุบ ก็ไข่ชุบเนี่ยมันจะมีข้อแตกต่างกับถั่วชุบนิดนึงในเรื่องของจังหวะชุบก็คือไข่เนี่ยเขาจะชุบก่อนที่สัตว์เลี้ยงจะชุบ แต่ถ้าใช้เป็นถั่วชุบเนี่ยเขาจะชุบจากสัตว์เลี้ยงก่อนแล้วค่อยเป็นถั่วชุบปิดท้ายอีกทีนึงก็จังหวะจะต่างกันตรงจุดนี้ ดังนั้นเรื่องจังหวะการใช้ skill ก็จะมีความแบบเหลื่อมๆกันนิดนึง เพราะว่าจังหวะการชุบชีวิตเนี่ยมันค่อนข้างที่จะส่งผลกับการจังหวะการใช้ skill เหมือนกัน แต่จำนวนการใช้ skill ปิดท้ายยังเท่าเดิมแค่เลือดมันเหลือต่างกันแค่นั้นเอง ดังนั้นถ้าใครที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องการโดดยื้อ ผมแนะนำให้เปลี่ยนเป็นถั่วชุบได้จะทำแต้มได้เยอะกว่า อันนี้ในกรณีที่ถ้าไม่ซีเรื่องโดดยื้อนะ อย่างที่บอกไปก็อย่างนี้จริงอย่างที่บอกเนี่ยมาเซต easy เนี่ยมันก็จะไม่ได้เหมือนกับเซต top นะ ปกติเบรกนี้นี่ผมชอบเล่นตัวเหมือนคล้ายๆเซต top ถูกไหมแต่รอบนี้เนี่ยผมลองปรับเปลี่ยนใหม่เพราะอย่างที่บอกมันจะมีผลัดที่เล่นยากอยู่ก็คือผลัดนี้แหละ ซึ่งผลัดนี้เนี่ยถ้าที่จริงมันต้องเป็นครีมโซดาแต่ว่าครีมโซดาเนี่ยมันต้องเล่นคู่กับ combo จังหวะกับสมบัติวงเวทกับพรมซึ่งมันค่อนข้างที่จะยาก ผมเลยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ แต่ถ้าในกรณีที่เล่นแบบเป็นเซตปกติทำแต้มล้วนถามว่าได้ไหมได้ทำแต้มได้เยอะเหมือนกันสำหรับเซตครีมโซดาในกรณีที่ถ้าไม่เล่นเป็นเซตวงเวทแบบจังหวะเป๊ะๆอะไรเงี้ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่แต้มอาจจะหายไปสักประมาณแบบ 60-70 ล้านมั้ง โดยเฉลี่ยเพราะว่าจังหวะเวลาเล่นปกติมันก็น่าจะแต้มหายไปประมาณแบบเกือบ30 ล้านอะไรเงี้ยพอมันคะแนนคูณ2ในผลัดสุดท้ายด้วยมันก็น่าจะหายไปประมาณนั่นแหละก็ประมาณ60 ล้านได้โดยเฉลี่ยนะก็ถ้าใครที่ยัง แบบมองว่าไม่ได้มองว่าการเสียแต้มของครีมโซดา ก็ใช้ครีมโซดาเป็นผลัดนี้แทนก็ได้ ก็เล่นแบบจังหวะแบบปา skill รัวๆก็ได้เหมือนกันนะ โอเค ก็เดี๋ยวน้องวิปปิ้งครีมเนี่ย อันเนี้ยเป็น skill รอบสุดท้ายแล้วนะ จะสังเกตว่าเลือดจะเหลือเยอะนิดนึง แต่ว่าไม่เป็นไรนะ คืออย่างที่ผมบอกถ้าเล่นเป็นถั่วชุบเนี่ย ถั่วชุบมันจะชุบจังหวะสุดท้ายได้แบบค่อนข้างเป๊ะกว่าสวยกว่า แต่ในกรณีที่เป็นไข่ชุบเนี่ยมันจะเล่นค่อนข้างง่ายนิดนึง โอเค ก็เตรียมพุ่งปิดท้ายไป ก็ผลัดนี้เนี่ยคะแนนเกินพันล้านแน่นอนนะ ถ้าเล่นแบบสมบัติเซตนี้แล้วก็เล่นจังหวะ perfect ก็จบที่ 1,032 ล้าน ถ้าปรับสมบัติอะไรอีกนิดหน่อยหรือใช้ถั่วชุบ ผมว่าน่าจะถึง 1,050 ล้านได้นะสำหรับผลัดสุดท้าย โอเค ก็เหมือนเดิมนะผม เดี๋ยวผมจะก๊อปเซตแล้วก็ก๊อปโค้ดเอาไปแปะใต้ที่ลิงก์ใต้ comment ให้ ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้ Breakout คฤหาสน์แมงมุมสยองขวัญ Easy Build ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย